นวังลิติไกรสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับสุขุสุขคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไดมอนด์ ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้นะครับผม ไดมอนด์อยู่ที่ วัดสุนทรวาสนะครับ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับผม หรือว่าสถานที่ที่เฮาสิทำการแสดงในมื้อนี้ครับผม มื้อแลงนี้ ตอนนี้มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นจั่งคือได้มาว่าติพี่น้อง ที่มาที่ไปก็คือพี่น้องเอ้ย มานำอ้ายฮอดดี้ครับ มานำอ้ายฮอดดี้ ทวีศักดิ์ พากันแวะกินข้าว กินข้าวแล้วประมาณ 8 โมง 8 โมงก็เลยพากันหาที่พัก ขี่อ้อมอำเภอราศีสไลยอยู่พี่น้อง ขี่อ้อมอยู่หั้นล่ะ ขี่วนไปวนมาบ่ได้ เต็มเบิด เต็มเบิดซุหม่องซุบ่อนเลย จนมาฮอดหน้างานนี่ล่ะครับ จนมาฮอดหน้างานมีหม่องพักอยู่หม่องเดียว ก็เต็มอีก เต็มคักเต็มแน่ ก็เลยว่าโทรกลับไปหม่องเก่า หม่องแรกเลย หม่องแรกที่ไปเลย เขาเจ้าว่ามีสองห้อง แต่ว่าบ่ทันได้ทำความสะอาด ก็เลยได้จองไว้ เอาห้องนั้นล่ะ <laughs> ก็สิได้วนกลับไปในตัวอำเภอคือเก่า แต่ว่าตอนนี้ระหว่างรอนะครับผม เราสิได้เข้าที่พักประมาณ 10 โมง ก็ระหว่างรอพาพี่น้องมาชมบรรยากาศหน้างานตอนนี้ก่อน นี่อ้ายข้อยไปไสบุนี่ จักเลาย่างไปทางใดแล้ว <laughs> ไปครับพี่น้องครับ พาชมบรรยากาศในมื้อนี้กันครับ มาฮอดจอดถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ย รู้สึกว่าบ้านมันสิเป็นเดิ่นไกลๆอยู่ เอาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องชมบรรยากาศด้านหลังกล้องกันครับผม อันนี้มาทักทายเปิดกล้องเปิดคลิปให้พี่น้องได้เห็นหน้าเห็นตากันก่อน ถอดแว่นให้เห็นนำ ไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับพี่น้องครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับผม พาพี่น้องมาชมบรรยากาศด้านหลัง หลังกล้องเห็นหน้าเห็นตากันไปแล้ว พาพี่น้องเบิ่งข้างหลังดีกว่า ว่าบรรยากาศสถานที่การแสดงเฮามื้อนี้เป็นจั่งใดแหน่ เดิ่นเป็นจั่งใดแหน่น้อนี่เนาะ พาเบิ่งทางนี้บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง อันนี้รู้สึกว่าด้านบนนี่สิเป็นบริเวณวัดข้างเทิงครับ บริเวณวัดข้างเทิง แต่ว่าหม้องที่เราทำการแสดงสิเป็นอยู่ตารางพู้นน่ะ อาจสิไปเดินตารางบ่ครับผม เพิ่นมีงานเพิ่นจัดงานกันอยู่ มีฮอดของหลอกของเล่นเต็มอยู่ แต่บ่ทันได้ลงไป มันน่าสิไงอยู่ ว่าหั้นมันเห็นรถทีมงาน รถพ่อยุทธมาแล้วครับผม รถพ่อยุทธมาแล้ว มาคันแรกเลย ป๊าด ปาด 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 ก็มาเกรดดินไว้ให้ไงทวนอยู่ ทวนอยู่ ผู้ใดน้อนี่น้อ ผู้ใดน้อพี่น้อง ผู้ใดน้อนี่ งานน้ำหนัก น้ำหนัก
แม่จ้าแม่ซื้อแม่ชีอ่อนบุญมีรอแหละนะคะเป็นแม่ชีที่ว่าเป็นคนแรกของคนกรรมได้เป็นแม่ชีคนที่ห้าแต่ว่าคนแรกที่ได้ติดตามหลวงพ่อองค์นี้ หลวงพ่อชื่อว่าท่านเจ้าคุณสิริเทพสินวิสุทธิ์พระด็อกเตอร์พระอาจารย์มาร์กนะ
ครับ อ๋อ
โอ
คะ
้
แล้วก็จักสิทธิ์แล้วพ่อเพิ่นฮู้ว่ามีพออหย่างที่เพิ่นว่าจ้างอุ๋งอิงกำลังดังนะพ่อหูว่าน้อง
เนี่ย ครับ
อันนี้เพิ่นก็นั่งเบิ่งในละเอียด เพิ่นเบิ่งในละเอียดว่าเพิ่นก็เลยสิเอาโปรโมทให้น้องอุ๋งอิงนี่ดังที่สุดในโลก
ครับผม โอ้โฮ
เราให้ตามหามาได้30,000คน เราตามในละเอียดบ่ฮู้คนว่าท่องหน้าอย่างไผสิมา
อืม ครับ
แต่หลวงพ่อว่ามันต้องมาต้องได้ต้องสำเร็จเพราะว่าหลวงพ่อสำเร็จ
ครับ
สร้างเป็นเพชรทั้งหมดเลยเป็นชื่อว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อเต็มๆนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอภิมหาบรมจักรพรรดิพระสาวดีรัศมีรวีโชติชื่ออันนี้หลวงพ่อสำเร็จเพชรรัตนมณีราศีสไลด์ต่อไปคนสีลังไหลมากราบขอพรกับสำเร็จ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นซื้อหลวงพ่อสำเร็จเป็นทรงพระจักรพรรดิทำเป็นองค์เพชรทั้งหมด
อื
น้องอุ้งอิงมาครั้งนี้
ม
ข้อที่หนึ่งได้เสริมบุญเสริมบารมีบอดโจนำที่หลวงพ่อว่ากับแม่ชีนะ
อืม ครับผม
สมเบอร์หลวงพ่อแล้วกับคณะที่หมอลำว่าให้ดังที่สุดในโลกเราให้คนเป็นมาให้ได้30,000 FC แบบใดก็ได้ให้ได้30,000น้องจะได้ซื้อที่มองนี้
ครับ
จักบาทก็ตามสร้างน้องจะได้สร้างโบสถ์แบบหลังใหญ่ๆโบสถ์พร้อมศาลาอเนกประสงค์ใครอยากมาจัดงานโบสถ์หลังนี้กว้าง50เมตรยาว80เมตรบรรจุคนได้
อืม
4,000 คน
โอ
เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ทรงสวยมากต้องไปเบิ่งเอาเด้อ
้ เห็นในรูป
อ๋อครับผม
ที่เพิ่นอันนั้น
แต่มันสีงามเห็นบ่นั่นเวทีทั้งหมดนั่นสิกว้างมาสุดเลยแล้วหลวงพ่อนี่เป็นเพชรเสาโบสถ์เสาศาลาเป็นเพชรหมดเลย
ครับ แม่นครับ อื
สร้างโดยเพชรหมดเลยเพชรสร้างจากนอก
ม
และน้องก็ได้ห้องน้ำอีก38ห้อง
อืม
ก็เลยว่าเฮาเท่าใดเฮามาร่วมกันแต่พ่อน่ะอยากสร้างให้อุ๋งอิงนี่ดังอันดับที่หนึ่งของโลกเลย
โอ้โฮ
ป๊าดสุดยอดเลยครับ
นี่คือความในใจหลวงพ่อถ้าอยากกราบแม่สิพาไปกราบเพิ่นเพิ่นถามบอสโจบอสโจอยู่ไหนลูกนู่นนี่นี่
อันดับหนึ่งของโลก เดี๋ยวบอส โจ้จะมาช่วงเย็นครับ
บอสแต่ว่าเฮาจะไปกราบเพิ่นก็ได้เฮาจะไปถ่ายคลิปนำเพิ่นก็ไปสอบถามเพิ่นก็ได้ไปถามความในใจเพิ่นก็ได้เป็นหยังจังอยากจัดงานนี่ขึ้นมา
ครับ
เพื่ออีหยังหนึ่งเพื่องานพระศาสนาเพราะว่าสองเด็กกตัญญูยกอุ๋งอิงขึ้นมาเป็น
อืม
อนุสรณ์ว่าสอนใจคนนั้นนี่เด็กกตัญญูนะ ตัวแค่นี้แต่รักพ่อรักแม่รักพระศาสนาไปเต้นน้ำวัดเราติดตามตลอดไทยหูแม่สิพาไปกราบเพิ่นหนูจะได้ไปถามเพิ่นแล้วก็สิอัดคลิป
ครับ อืม
ได้บ่คะ แม่พาไปกราบข้าวเดียว
ได้บ่ อือฮึ
นี่เพิ่นนั่งถ่ายอยู่นี่ ไปจักหน่อยนึงลูก
ก็ว่า
ไปจักหน่อยก่อน
ไป เอาจักหน่อย
ไปเซอร์เวย์
ไป
ไปเราไปนำกันนี่ล่ะอ้าย
มาลูก มานำกันมาแม่พาไป
ไปเซอร์เวย์ จักหน่อย
เขาจะได้หู้ลูก
โอ้สุดยอดสุดยอดเลยครับเป็นบุญ เป็นบุญเป็นวาสนา
นายชินวัฒน์อนันต์พงศ์
สุดยอดเลยอ้าย
ลำดับที่ 7 นางสาวนวลวรรณเงินยิ่งสุข นะครับลำดับที่ 8 นางสาวนันทนาเกิดแสง ลำดับที่ 9 นายรุ่งเรืองแก้วปัญญานะครับ
ป๊าด
แล้วก็ลำดับที่ 10 นะครับนายงามพลอุตโชตินะครับ
ไปครับพี่น้องครับ
เพิ่นเสียให้เอาลงตรงนี้บ่
แม่นครับหมองนี้ครับก็มองใส่หัวใหม่เพิ่นว่า
เอาถามเพิ่นได้อลูกละพอแม่เบิ่งงานอยู่ ค่ะ
นี่
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวแม่ดูมะพร้าวก็ยังเหลือลูกหนึ่ง
กลับมา
อันนี้หมอลำอะไรนะธีรศักดิ์มาช่วยแม่ตั้งแต่วันแรก
ครับธีรศักดิ์ปาไหลทองครับ
สวัสดี
มาหลายวันเพื่อมา
ผม
ครับ
ทำบวงสรวงให้งานเราสะดวกสบายนะคะ
มาจาก
ให้กับ
สมาคมการอนุรักษ์หมอลำแห่งชาติไทยครับ
แล้วก็มาลุยกับแม่
เป็นตัวแทนเป็นที่ปรึกษาของสมาคมที่นำคณะหมอลำมาแสดงทั้งหมด5คณะครับ
ค่ะ เพื่อจะมาเฉลิมฉลองงานนี้ด้วยเนาะ
ครับ
ก็ได้มาบวงสรวงใหญ่เนาะ
เราทำพิธีบวงสรวงด้วยครับ
อ๋อครับรวมถึงสาวน้อยด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อครับผม
เอ้าแม่นอันนี้บ่เนี่ยลูกไหมไทยบ่เนี่ย
เดี๋ยวยังเหลือบายสีนะลูกบาย
ครับ
เออ น้องอันนี้น้องอะไรวะ ไดมอนด์ ไดมอนด์ฤทธิไกรเออลูกไหมไทยอุไรไหมไทยลูกแพร่
ไดมอนด์ครับผม
อันคือว่าเปิดหน้าให้แม่เบิ่งแม่แม่
ไหมไทย
อาครับ
จะได้เอาไว้
ลูกพ่อใหญ่ไหมไทย
ครับผมโอ้ขออนุญาตครับขออนุญาต
แมนอยู่กาฬสินธุ์อำเภอกำมะลาไส้ยแมน
โอ ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
<chuckles> ครับ <chuckles>
คือรอคือพออยู่
ขอบคุณครับ
มาลูกมา
<chuckles> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวปันขออนุญาตไปเซอร์เวย์ก่อนครับผม
ครับโอเคครับลูกไปไป
ครับชมบรรยากาศกันครับ
อันนี้ต่อไปนะคะนี่โบสถ์
อาขอบคุณหลายๆครับผมจำบักหล้าได้นำขนาดใส่ปิดหน้าปิดตา
จะแบบ แบบนี้ กว้าง 50 เมตรยาว80 เมตรเฮ็ดเงินผู้ละบาทก็ได้เฮ็ดบุญผู้ละบาทก็ได้อยากให้ซอยตรงนี้ลูกผู้ละบาทโอนเข้ามาเพราะว่าต้องใส่เพชรจากต่างประเทศทั้งหมดเลย
อ๋อ ครับเป็นหยังครับ
นี่ค่ะเสาอันสุดท้ายอยู่หมองนี้ ค่ะอันนู้นก็พูดเลย
อ้ายๆๆ
สำหรับนักร้องนะครับ ช่วงนี้ก็
อ้าวหลวงพ่อ
ให้เอา
นี่ไงหลวงพ่อ
sound มาเช็คได้นะครับอยู่ที่ข้างเวทีนะครับผม
อ้าย เรา
ไวนิลเมื่อวานที่เขามาส่งนะ
อันนี้
ให้หาป้ายที่เป็น
นมัสการครับ
พื้นแดงตัวอักษรขาวที่เขียนว่ามาร์คกับโลกสว่างไปทางประเทศมันมีทั้งหมด4แผ่น
ถอดหมวกนำอ้ายถอดหมวกนำ
จะไปแปะตรงป้ายอยู่แถวๆเนี้ยไอ้ที่เราฉันข้าวเนี่ยแหละไม่รู้ใครไป
<chuckles>
ของวัดโจพระเอกหมอลำวัดโจมาถ่ายหลวงพ่อ
เจริญพร
ครับนมัสการครับ
ไปจุดบั้งไฟกัน ตามพระอาจารย์ไปเนี่ยเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียวจุดแล้วกลับมาเลยเจริญพร
ครับผม
เดี๋ยวพระอาจารย์กลับมา
โอเคครับ
บอสโจ
ปื้มมาค่ะถ่ายเอาเลยค่ะมาของวัดโจมาถ่ายจะคลิป
พระอาจารย์ปื้มวง
โอ้
ไว้ก่อน
นี้นะ อยากจะเชิญชวนให้แฟนคลับทั้งหลายเนี่ย มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์
ฟังเองนะลูกเอาไปใกล้ๆก็ได้
ครับขออนุญาตครับ
ของประเทศไทยคือ ทำสถิติคนดูหมอลำมากที่สุดในโลก ที่เนี่ยเพราะว่ารั้วสังกะสีที่พระอาจารย์ให้มาเนี่ยจุได้ 30,000 คน
โอ
เราก็เลยว่าบอกบรรดาแฟนคลับให้มาที่นี่มาช่วยกันและเป็นงานบุญใหญ่สร้างองค์พระใหญ่
้
จะได้บุญร่วมกันแบบไม่ตกกันดารเลยเรามีแต่รุ่งรุ่งรุ่ง
ครับผม
สาธุเจริญพรนะเดี๋ยวพระอาจารย์กลับมา
ครับครับครับ
ใครไปไม่ได้จะจุดเผื่อ
ครับผมไดมอนด์ครับ
ไปถ่ายบั้งไฟไหมครับ
ครับ
เออ
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวให้พระไปดูหมอลำด้วย
ได้
แต่หลวงพ่อต้องการให้อุ๋งอิ๋งดังที่สุด เอาบั้งไฟมาจุดให้ เอาทุกอย่างลงให้อุ๋งอิ๋งหมดเลยนะคะ
ครับผม
เนี่ยท่านปลื้มอุ๋งอิ๋งปลื้มบอสโจที่สร้างบารมีนะคะ ท่านพูดกับแม่เสมอ ท่านจะบรรยายแล้วก็เอาเพลงอุ๋งอิ๋งนะมาผูกไว้ ถ้าใครฟังอุ๋งอิ๋งนะร้องเพลงต่อไปเนี่ยจะสำเร็จวิชาบารมีลิขิตแบบง่าย ๆ แล้วคนจะเข้าถึงธรรมเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กกตัญญูก็เลยจะยกอุ๋งอิ๋งขึ้น อันนี้คือความจริงเนาะฟังแล้วปลื้มพ่อจะฟังทุกเพลงที่อุ๋งอิ๋งร้อง ทั้งที่ท่านไม่เคยฟังแล้วท่านหลวงพ่อฟังลาวออกไหมสิเอาหมองไหนล่ะ เอาบทใดล่ะ จากที่ไม่เป็นลาว ท่านมาใส่ใจมาก อันนี้เล่าความปลื้มที่แม่ชีอยู่ใกล้ชิดท่านเนาะได้คัดพระคัมภีร์ได้ดูอะไรตรงนี้ ท่านจะทำตรงนี้ เรายังไม่มีศาลา อันนี้เป็นอเนกประสงค์ศาลา
สำหรับการประกวดร้องเพลงนะครับ เราก็จะประกวดนะครับหลังจากที่
แต่ว่าประวัติที่เป็นให้มา
นะครับพระอาจารย์มาทำพิธีบวง
ทำไมถึงมาเป็นอย่างนี้ ประวัติอาถรรพ์มากที่นี่
ไปทำพิธีอยู่ที่
ใครมาทำก็ตายใครมาทำ
ฐานจุดบั้งไฟครับตอนนี้
แต่จนหลวงพ่อนี่เข้ามา
หลังจากที่พระอาจารย์นะครับ กลับมาก็จะมาบวงสรวงที่พระใหญ่
สาธุครับผม
มีการรำบวงสรวงนะครับหลังจากรำบวงสรวงเสร็จแล้วก็จะ
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณนะครับ
เริ่มประกวดนะครับท่าน
สุดยอดเลยไอ้
ถ้าสะดวกก็ไปจุดบั้งไฟได้นะ
ครับไอ้ไอ้เข้าประกวดร้องเพลงแล้วเขาจะวะ
โอ้คือสิบ่ไหวแล้วตอนนี้ตาสิรับแล้ว
ฉลากเดียวนี้คุณย่าสั่งเจ้าค่ะ
ครับผม
ย่าลงสั่ง
ครับ
ให้เด็กหญิงพิม
เข้าประกวดร้องเพลงมา
พร้อมคณะของหนูนั่นแหละ
เจ้ากระซับมาหอนเนาะไอ้เนาะ
ลงชื่อที่จะประกวดร้องเพลง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มาลงชื่อได้เลยนะลูกทั้งเจ็ดคน
จนบ้างกระบวนครับโอ้ครับผมเอาพี่น้องครับบรรยากาศวันนี้โอ้ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีนะครับ ผมบุญบารมีของบอสโจนะครับ ผมกับน้องสาวหลาอุ๋งอิ๋งครับผมร่วมทำบุญนำกันเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เรามาขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ